สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำบัวลอยค่ะ Suppanuch นำมันฝรั่งมาจับคู่กับชาเขียวของไทย แล้วมาทำบัวลอยค่ะ พร้อมด้วยฟักทอง เป็นครั้งแรกค่ะ ที่ Suppanuch นำมันฝรั่งมาทำเป็นบัวลอย ได้รสชาติที่นุ่มอร่อยและหอมชาเขียวมากๆเลยค่ะ มาชมวิธีการทำกันเลยนำฟักทองหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ล้างให้สะอาด หนึ่งร้อย กรัม ต้มให้สุกใช้เวลาประมาณ สิบ นาที จากนั้นก็จะมาบดในขณะที่ยังร้อนอยู่ใช้ซ้อมบดให้ละเอียดค่ะแล้วเติมแป้งข้าวเหนียวลงไป สามสิบห้า กรัม ค่อยๆนวดจนสามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้ ฟักทองแต่ละพันธุ์จะมีความชื้นไม่เท่ากันนะคะ นวดไปแล้วก็จับดูค่ะ ถ้าเกิดว่ายังแฉะเกินไปสามารถเติมแป้งได้ นวดจนแป้งเนียนแล้วสามารถปั้นเป็นก้อนได้ จากนั้นก็จะพักแป้งไว้ Suppanuch ห่อพลาสติกค่ะ แล้วมาทำในส่วนของชาเขียว ใช้ผงชาเขียวของไทยนะคะใส่ลงไป สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม คนให้เข้ากันจากนั้นพักทิ้งไว้ประมาณ สอง นาที แล้วก็กรองชาผ่านผ้าขาวบาง หรือผ้าที่สามารถกรองได้ คั้นเอาน้ำออกมาประมาณ หกสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็จะนำมันฝรั่ง หนึ่งร้อย กรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไปต้มให้สุกใช้เวลาประมาณ สิบ นาที แล้วก็จะบดมันฝรั่งในขณะที่ยังร้อนๆอยู่ บดผ่านกระชอนแบบนี้ทำให้บดได้ง่ายแล้วก็ละเอียดค่ะ เมื่อบดจนมันฝรั่งเริ่มละเอียดแล้วก็จะใส่น้ำชาเขียวลงไป หกสิบ กรัม คนมันฝรั่งแล้วก็น้ำชาเขียวให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็จะเติมแป้งข้าวเหนียวลงไป แปดสิบห้า กรัม Suppanuch จะแบ่งเติมทีละน้อย นวดไปแล้วก็ค่อยๆเติมไปจนสามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ มันฝรั่งจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเหนียว เวลานวดก็จะติดมือสักเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆค่ะ การเติมแป้งทีละน้อยก็สามารถที่จะกำหนดความนุ่มของเนื้อมันฝรั่งได้ค่ะ ถ้าเกิดแป้งยังกระด้างเกินไปก็อาจจะเติมน้ำชาเขียวเพิ่ม หรือว่าถ้ายังแฉะเกินไปก็ค่อยๆใส่แป้งเพิ่ม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งแป้งสามารถปั้นเป็นก้อนได้ เมื่อนวดจนแป้งได้ที่แล้วก็จะคลุมพลาสติกแรปแล้วพักไว้ก่อนนะคะ มาทำในส่วนผสมของน้ำกะทิกันค่ะ ใช้กะทิกล่องจำนวน สองร้อย กรัม จากนั้นก็เติมน้ำมะพร้าวลงไปค่ะ สามร้อยห้าสิบ กรัม Suppanuch ใช้น้ำมะพร้าวซึ่งเป็นมะพร้าวเผาในกระป๋องค่ะ เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ห้า ช้อนโต๊ะ ในส่วนของความหวานสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ตามความชอบ จากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไป สอง ใบ แล้วนำไปตั้งไฟใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำตาลละลาย พอเริ่มร้อนแล้วก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป ห้าสิบ กรัม คนสักเล็กน้อย จากนั้นก็ยกขึ้นพักไว้ค่ะ แล้วก็จะมาปั้นในส่วนของตัวบัวลอยกันค่ะ ปั้นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะ ปั้นโดยไม่ต้องใช้แป้งนวลก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวบัวลอยก็จะไม่ติดกัน เมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาปั้นในส่วนของบัวลอยที่ทำจากมันฝรั่งและชาเขียวกันค่ะ ปั้นเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ตามชอบเช่นเคยเลยค่ะ Suppanuch เลือกมันฝรั่งเพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายมากๆเลยค่ะ นำมาทำขนมหวานได้หลากหลายแล้วก็อร่อยมากๆ เมื่อนำมารวมกับชาเขียวกลิ่นหอมสุดๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองทำ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด เมื่อน้ำเริ่มเดือดใส่บัวลอยลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็จะต้มไปสักครู่ ต้มไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบัวลอยเริ่มลอยตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำ จากนั้นก็จะต้มต่อไปอีกประมาณ สอง นาที จนกระทั่งบัวลอยสุกทั้งหมดค่ะ ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีก็สามารถตักตัวบัวลอยขึ้นมาใส่ในน้ำกะทิได้เลย แค่นี้ก็ได้บัวลอยมันฝรั่งชาเขียวและฟักทองที่มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เนื้อสัมผัสของตัวแป้งมีความนุ่มละมุนมากๆ Suppanuch นำแช่เย็นค้างคืนไว้ วันรุ่งขึ้นไม่ต้องอุ่นแป้งก็ยังนุ่มมากๆเลยค่ะ อยากให้ลองทำนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ